สวัสดีครับทุกคน ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นทุเรียนปลูกใหม่อายุเกือบๆจะสองเดือน ตอนนี้กำลังทยอยแตกยอดอ่อนอวบๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใบเก่าก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าทุเรียนของเราสามารถตั้งตัวได้แล้ว แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับ ทุเรียนต้นนี้ได้รับการพรางแสงด้วยสแลนนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการพรางแสงในแบบที่สามารถพบเห็นได้ทั่วๆไปครับ คำถามหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นคำถามคาใจของผู้ปลูกทุเรียนหลายๆท่านนั้นก็คือ เมื่อกางสแลนไปแล้วนะครับ ควรจะเอาออกเมื่อไหร่จึงจะดีที่สุด เพราะถ้าเอาออกเร็วเกินไป โดยที่ต้นทุเรียนยังไม่พร้อมสู้แดดนะครับ ก็คงจะไม่เป็นผลดีกับต้นทุเรียนของเราอย่างแน่นอน ส่วนถ้ากางไว้นานๆ เป็นปีก็คงจะไม่ดีเช่นกันครับ เพราะว่าสแลนทำหน้าที่กรองแสงออกไปอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือต้นทุเรียนของเราจะถูกจำกัดการเจริญเติบโตไปอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกับต้นทุเรียนที่ไม่ได้กางสแลน ต้นที่ไม่ได้กางจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีกว่าถึงสองเท่าเลยทีเดียวครับ ดังนั้นการเอาสแลนออกในระยะเวลาที่เหมาะสมไม่เร็วหรือช้าเกินไปจึงเป็นเรื่องที่ดีครับ ทีนี้มาดูหลักคิดที่เราสังเคราะห์ขึ้นจากประสบการณ์ บวกกับความรู้ที่ค้นคว้ามา สรุปเป็นแนวทางเพื่อช่วยในการตัดสินใจ โดยก่อนจะนำสแลนออกได้ จะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อย สี่ ข้อดังนี้ครับ หนึ่ง หลังจากปลูกอย่างน้อย สอง เดือน สาเหตุเพราะปกติการฝึกต้นกล้าให้คุ้นแดดก่อนนำไปปลูกในแบบที่ไม่ต้องกางสแลน ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ในการฝึก อันที่จริงแล้วนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งเดือน ก็นานพอที่ต้นกล้าของเราจะเริ่มมีความคุ้นเคยกับแดดในสถานที่จริงๆแล้วนะครับ แต่เราต้องเผื่อระยะเวลาให้กับการเจริญเติบโตในทางรากของต้นทุเรียนปลูกใหม่ด้วยครับ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน จึงจะมีรากที่แข็งแรงพอในการหาน้ำหาอาหารได้ดีครับ เพราะเมื่อเราเอาสแลนออกไปแล้ว ต้นทุเรียนจะมีอัตราการคายน้ำที่สูงขึ้นมากกว่าตอนที่ยังมีสแลนอยู่ครับ ดังนั้นระยะเวลา สอง เดือน จึงนานพอที่ต้นกล้าทุเรียนของเรา มีความพร้อมในการรับกับสภาพแวดล้อมจริง ในสถานที่ปลูกได้อย่างสบายๆครับ สอง เมื่อมีหญ้าขึ้นปกคลุมโคนต้น ช่วงที่เอาสแลนออกควรจะมีหญ้าขึ้นปกคลุมโคนต้น โดยเมื่อเราเอาสแลนออกไปแล้วนะครับ หญ้าเหล่านี้ก็จะช่วยให้โคนต้นไม่ร้อนจัดจนเกินไป โดยเฉพาะในช่วงกลางวันครับ แต่ถ้าหากหญ้าเริ่มยาวเกินไป ก็สามารถตัดให้สั้นลงได้ครับ อีกไม่กี่วันก็จะกลับมาเขียวได้เหมือนเดิม แต่ถ้าโคนต้นไม่มีหญ้าเลย หากจำเป็นต้องเอาสแลนออกนะครับ เราก็สามารถใช้ฟางคลุมโคนต้นแทนได้เหมือนกันครับ สาม ไม่เป็นช่วงที่กางใบอ่อน เนื่องจากแสงแดดที่แรงมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเอาสแลนออกไป จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายกับใบอ่อน ที่ยังไม่สามารถสู้กับแสงแดดแบบตรงๆได้ครับ ดังนั้นควรจะรอให้ใบอ่อนกลายเป็นใบแก่เสียก่อนนะครับ จึงค่อยนำสแลนออกจะดีกว่าครับ สี่ เป็นช่วงฟ้าปิด ในช่วงฤดูฝนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการนำสแลนออกได้ครับ โดยถ้าสามารถดูพยากรณ์อากาศ แล้วก็รู้ว่าสัปดาห์ไหนที่มีฝนตกชุก หรือว่าพายุเข้า ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะมากเลยนะครับ เพราะท้องฟ้าจะครึ้ม มีเมฆมาก แสงแดดไม่ค่อยมีในช่วงกลางวัน ก็จะเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากเลยครับ ครับ ก็หวังว่าองค์ประกอบทั้งสี่ที่สรุปให้มานี้ คงจะพอช่วยให้ท่านสามารถตัดสินใจในการนำสแลนออกได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นครับ โดยเมื่อตัดสินใจจะนำสแลนออกนะครับ เราจะต้องค่อยๆนำออก ซึ่งวิธีการที่แนะนำโดยทั่วๆไป ก็จะแนะนำให้ในสัปดาห์แรก ให้พับเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ต่อมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ที่สามก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สาม สัปดาห์แล้วนะครับ ก็จะสามารถนำออกได้ทั้งหมดครับ ส่วนทุเรียนต้นนี้นะครับ ทดลองใช้วิธีนำสแลนออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ ตั้งแต่ช่วงเริ่มตั้งปลีเล็กๆ และในวันนี้นะครับก็ครบ สอง สัปดาห์แล้ว ก็จะนำออกทั้งหมดให้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน แดดไม่ค่อยมี จึงทดลองแนวทางนี้ครับ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดแรงงานมากกว่าวิธีการทั่วๆไปครับ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ไว้จะทำคลิปอัปเดตเป็นระยะระยะให้ได้ติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ